สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเจฟฟี่ Nachapimอีกแล้ว วันนี้ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกเย็นของเวลากาหน้าแต่อย่างใด เป็นเวลาหกโมงเช้า <laughs> เสียงยังไม่ลงล็อกเลยนะเนี่ย จะบอกว่าวันนี้เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นเรื่องที่เจฟฟี่อ่านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันโดนใจ เฮ้ย มันกระแทกใจ เฮ้ย มันกินใจ เฮ้ย มันสะเทือนใจ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมานั่งคุยกันนิดหนึ่งอะ จะบอกว่าคุณผู้ชมทราบดี คุณผู้ชมรู้จักกามิกาเซ่ แล้วคุณผู้ชมก็รู้จักมิล่า นางได้ออกมาแล้วก็โพสต์สตอรี่เกี่ยวกับเรื่อง การถูกทำร้ายร่างกาย แต่วันนี้เจ๊ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการทำร้ายร่างกาย พอดีว่ามีประโยคนึง ที่เจ๊สะดุดแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไซเบอร์ของพวกเรา นั่นก็คือการที่หลังจากที่มิล่าถูกทำร้ายแล้วเนี่ย นางก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล นี่คือสิ่งที่เจฟอยากจะเอ่อ เน้นเอางี้ละกัน อยากจะเน้น อยากจะคุย อยากจะเตือน อยากจะแชร์กันว่า บางครั้งเนี่ย การที่เราเป็นคนดู ทุกคนในที่นี้ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นดารา เป็นเซเลบ เป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ คุณก็อยู่ในฐานะผู้ชมเหมือนกัน เพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ชมและเป็นผู้ผลิตสื่อด้วย เป็นผู้ชมด้วย ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้ชมเนี่ย เราต้องรู้ว่า เอ้ย การวิจารณ์ของเรา การคอมเมนต์ของเราขอบเขตอยู่ตรงไหน มันสะเทือนใจเจ๊มาก เพราะว่ามิล่าไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ณ วันนั้นโดนแซวโดนล้อ เรื่องผม เรื่องตา เรื่องการบาดเจ็บ เฮ้ย ทำไมผมแหว่ง เฮ้ย ทำไมใส่แว่น เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่แล้ววันนั้นเขาไม่สามารถที่จะออกมาพูดว่า อ๋อ ที่เราเป็นอย่างเงี้ย เพราะเราถูกทำร้าย ดังนั้นเนี่ยคำพูดพวกนั้นคุณผู้ชมเอากลับคืนมาไม่ได้ ตอนที่ไปเม้นตอนนั้นมิล่าไม่ได้ออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่วันนี้เขาออกมาบอกแล้ว แล้วถามว่าคอมเมนต์ที่คุณได้เคยบูลลี่เขาไปเนี่ย เมื่อสองปีที่แล้ว คุณเอากลับมาได้ไหม คุณกลับไปขอโทษ คุณกลับไปกราบเท้า คุณกลับไปขอโทษเป็นเงินสด มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้อะถ้าพูดกันทั่วๆไป คุณผู้ชมไปคุณผู้ชมอยากได้เหรอ ด่าเสร็จแล้วค่อยมา จ่ายเงิน ด่าเสร็จแล้วค่อยมากราบเท้า ด่าเสร็จแล้วค่อยมาขอโทษ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราควรรู้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหน อย่าให้มันล้ำเส้น การวิจารณ์ เอ้ยเจฟฟี่เธอมาพูดอย่างนี้ เราวิจารณ์เธอไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ วิจารณ์ได้ เจฟรู้สึกว่าคุณผู้ชมวิจารณ์ในผลงานได้ เธอคลิปมันสั้นไปนะ ทำอย่างนี้เธอไม่ต้องทำดีกว่าไหม <laughs> เธอเธออ้วนนะอ่ะ อ่ะอันนี้อ้วนเจฟฟี่ก็ไม่ถือ แต่สำหรับคนอื่นบางทีอ่ะมันกระทบจิตใจ อันนี้จะพูด อันนี้จะพูดเผื่อคนอื่น แต่ถ้าสำหรับเจฟเจฟรู้สึกว่าเรายอมรับความจริง อ่ะก็อ้วนขึ้นสิบกว่าโลไม่อ้วนขึ้นได้ยังไง กินมาตั้งแพง ฉันก็อ้วนขึ้นนั่นแหละ หรือว่าผลงานอยากถ่ายทำแบบไหน กล้องไม่ชัดนะ ไม่เป็นอย่างนี้นะ หรืออะไร นี่คือการที่ติเพื่อก่อ อ่ะหนูทำผิดนะ หนูพูดผิดนะ นี่คำติเพื่อก่อ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี และมันเป็นเขาเรียกว่าการเรียนรู้ เรียนรู้กันไปด้วยกัน คนทำผลิตสื่อก็เรียนรู้ คนชมผู้ชมเขาก็ได้เรียนรู้ เอ้ยหนูพิมพ์ผิดนะอะไรนะ เฮ้ยโอเค อย่างนี้คือมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจเรารับได้ ถ้าเราทำไม่ดี เราทำพลาดเรารับได้ แต่ การที่ด่าเอาเป็นเอาตาย การที่ด่าพ่อล้อแม่ หรือการที่บูลลี่ตัวตนมันเหมาะแล้วหรอ ในโลกนี้ไม่มีใคร perfect เอางี้ดีกว่า ดังนั้นคือฝากไว้ฝากไว้ตรงนี้ว่า ฝากไว้ทั้งป้าข้างบ้าน ฝากไว้ทั้งคนที่แบบว่า เอ้ยหวังดีแต่คุณประสงค์ร้ายอ่ะ คุณกำลังทำร้ายคนคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า อันนี้คุณก่อนคุณคอมเมนต์ต้องฝากไว้ด้วย ก่อนที่คุณจะกดคอมเมนต์ ก่อนที่คุณจะโพสต์หรือแชร์อะไร คุณจะต้องคิดก่อนว่าฉันล้ำเส้นเขาไหม มันเป็นสิทธิของฉันหรือเปล่า อย่างเช่นเรื่องอะรองเท้าแตะ อันนั้นที่เจฟฟี่โพสต์ไปว่าการแต่งตัวคือสิทธิ์ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปบูลลี่การแต่งตัวเขาเนี่ย มันคืออะไรคุณผู้ชม <laughs> เจฟฟี่พูดไปแล้ว นั่นแหละ จริงๆ คือ เออฉันฉันจะแต่งอะไรก็ได้ ฉันจะใส่บิกินี่ก็ได้ แต่ตราบใดที่มันยังเหมาะสมสถานที่ ตราบใดที่มันยังเหมาะสมว่า เอ้ยเขาใส่บิกินี่ไปเที่ยวทะเล เราจะไปว่าอะไรเขา เขาไม่ได้ใส่บิกินี่ไปวัด ถ้าเขาใส่บิกินี่ไปวัดก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอ้ยเธอไม่เหมาะสมเลย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นก็ตักเตือนกันไป ดังนั้นเนี่ย อย่าอย่าเอาคีย์บอร์ด อย่าเอาตัวหนังสือมาทิ่มแทงกัน มันเกิดกรณีที่ถึงขั้นฆ่าตัวตายกันเลย ดังนั้นเนี่ย เด็กสมัยนี้จริงๆเจฟฟี่ก็อยากให้มีนะ ฝากไว้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไร ถ้าใครได้ชมคลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับเจฟฟี่นะ เจฟหวังว่ารุ่นลูกของเจฟฟี่อ่ะ อาจจะไกลหน่อย <laughs> รุ่นลูกของเจฟฟี่ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ จะได้เรียนวิชานี้ cyberbullying เอยหรือว่าการที่แบบว่าการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้โซเชียลมีเดีย ยังไง เป็นมารยาทการใช้มีเดียเอยเป็นสิ่งที่ควรรู้ เป็นสิ่งที่ควรทราบ หรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเอยอันเนี้ยมันน่าจะมีในหลักสูตร เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ใครที่เคยโดน แล้วเจ็บปวดยังไง หรือว่าใครที่เคยโดนแล้วคิดยังไง หรือว่าคนที่ไปบูลลี่เขาคุณคิดยังไงทำไมจะต้องไปบูลลี่เขา พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจฟฟี่ แล้วเรามาคุยกัน วันนี้ลาไปก่อน ไปทำงานกันนะ บ๊ายบาย